สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดหมอปลาทนายความร้องปปชอสอบตำรวจร้อยเอ็ดเจ้าหน้าที่รัฐผิดมาตรา157ปมศูนย์บำบัดวัดท่าพุที่สำนักง,งานคณะกรรมการป้องกันและปร,ะปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนายสุทธิ คุณมีผู้อำนวยการสำนักสืบสวนและกิจการพิเศษได้รับหนังสือจากนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอป่าและภรรยาน้ำฟ้ารพัฒสอนริทิทนภัยบูรณ์และทีมทนายความอาทิเช่นนายภัยสารเรืองฤทธิ์ทนายเกิดผลแก้วเกิดและญาติผู้บำบัดเพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดอื่นๆที่เกี่ยวข้องปฏิบัติหน้าที่และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทั้งนี้ผู้ยื่นและทนายความได้กล่าวอ้างถึงกรณีที่ผู้ร้องเรียนให้เข้าไปช่วยเหลือผู้บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดที่ศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูวัดท่าพลุราชบำรุงตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่20กันยายน2,564ที่ผ่านมาโดยจากการตรวจสอบพบว่ามีบุคคลหรือเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในการหลอกลวงผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อให้ได้ค่าตอบแทนส่วนต่างจากทางผู้ดูแลศูนย์ดังกล่าวอีกทั้งยังมีการขู่เข็นว่าจะใช้กระบวนการทางกฎหมายโดยมิชอบโดยมุ่งหมาย เพื่อเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบอันเป็นการกระทําความผิดฐานค้ามนุษย์ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ปีพุทธศักราช2551จึงขอให้ดําเนินการตรวจสอบสอบสวนหากพบการกระทําความผิดขอให้ดําเนินคดีกับบุคคลซึ่งมีส่วนกระทําผิดทั้งหมดตามอํานาจหน้าที่ของปป,ปชทั้งนี้สืบเนื่องจากกรณี พันตรุษเอกณพัทรพงศ์สมใจผู้กำกับสอบพอสุวรรณภูมิมอบหมายให้พันตรุษโทจันทีคำวิชัยสวออสอบสวนร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากับนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปามือปราบสัมภเวสีกล่าวหาตำรวจสอพอสุวรรณภูมิว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเรียกรับผลประโยชน์ขบวนการ พาพุติยาเสพติดส่งศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีโดยตำรวจยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่มีพื้นฐานของความจริงและจะไม่ยอมความหรือไก่เกลียเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนั้นความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับข่าวดีลุงเมื่อพยานเอกมีธรรมะได้ฟังพ่อแบมนั่งพูดคนเดียว ลงคลิปการพูดคนเดียวถือว่าออกมาจากใจเนื้อหามีธรรมะหลายเรื่องแสดงว่าเขามีธรรมในใจติดตัวมานานแล้วเช่นเขาพูดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคิดว่าเวรกรรมมีจริงก่อนตายควรมีความดีติดตัวไว้บ้างไม่อยากให้ใครทำร้ายใครมัวแต่อยากกอบกลวยความมั่งมี โดยไม่สนใจว่าใครจะเดือดร้อนคนเดือดร้อนเขาไม่มีความสุขให้ตำแหน่งพยานปากเอกทั้งที่ผมไม่อยากรับใครอยากรับตำแหน่งนี้บ้างเพราะความเดือดร้อนของใครที่ทำให้ผมได้ตำแหน่งนี้นกฮูกร้องทำให้จิตใจไม่ดีไม่อยากให้เกิดเหตุร้ายกับใครนี่ลละ นาชีวิตคนเรานะ่ะเอาแต่โมโหเป็นคนไม่ชอบฟังเหตุผลไม่คิดหน้าคิดหลังไม่คิดถึงใจคนอื่นมันโยงไปถึงคนรอบข้างคนอื่นอย่างผมรู้สึกหนักใจที่ได้ตำแหน่งนี้ผมไม่อยากรับทุกวันนี้ไม่มีความสุขต้องฝืนยิ้มทำให้ผมต้องใช้ชีวิตลำบากอยากให้มัน ออกมาดีทุกฝ่ายทุกคนแต่มันจะแย่ลงทุกวันหรือเปล่าเนี่ยละครับใครมีลูกก็พยายามสอนลูกให้เป็นคนดีถ้าลูกทำไม่ดีในอนาคตปัจจุบันก็ต้องเกรงใจและไปช่วยเขาในเรื่องที่เราไม่เต็มใจการสอนคนเป็นลูกอย่าใช้ความรุนแรงคนมีเหตุผล คนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อนเว้นกรรมมีจริงไม่อยากให้ใครทำร้ายใครคนเราเกิดแล้วตายก่อนตายขอให้ทำความดีบ้างไม่ใช่คิดจะกอบกลวยความหัางมีโดยไม่สนใจว่าใครเดือดร้อนไม่ได้ทำผิดทำไมต้องเดือดร้อนด้วยไม่อยากรับตำแหน่งเพราะความผิดเดือดร้อนของใครที่ทำให้ผม ถูกยัดเยียดตำแหน่งนี้ให้ผมก็อยากถามว่าใครจะอยากรับตำแหน่งนี้บ้างพ่อแบมพูดมีธรรมะสอนใจหลายจุดการพูดไม่ได้หมายถึงลุงพลทำให้เกิดแสงสว่างส่องมาที่ลุงนิมิตหมายนี้คือพ่อแบมต้องการพูดความจริงมากจากใจซึ่งเป็นผลดีต่อลุงโดยตรงผมอ่านเนื้อความเต็มไว้ใน YouTube ช่องวีระหลงสมบุญสวัสดีครับวีระหลงสมบุญความคืบหน้าล่าสุดเปิดใจหมอป่าใช้บ้านพักบนเนื้อที่5ไร่เป็นที่ช่วยผู้ป่วยไร้ที่พึ่งฟรีตลอดระยะเวลากว่า20ปีนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอป่าผู้ดได้รับฉายาว่าเป็นมือปราบสัมภเวสีได้ใช้บ้านพักบนเนื้อที่กว่า5ไร่ในพื้นที่ อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเป็นสถานที่ช่วยเหลือดูแลรักษาผู้ป่วยไร้ที่พึ่งได้เข้ามาอยู่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายหมอปลาเล่าว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตนเองมารักษาคนป่วยเพราะครั้งหนึ่งตนเองเคยเจ็บป่วยมาก่อนและหาโรคไม่เจอในทางสายศาสตร์ก็ช่วยไม่ได้จากนั้น ในคนพบอะไรในตัวเองบางอย่างจึงเริ่มช่วยเหลือคนที่เจอแบบเดียวกันเรื่อยมาจนซึ่งปัจจุบันมีผู้ป่วยที่เข้ารักษาตัวที่บ้านกว่า200คนแต่ละคนมีอาการป่วยแตกต่างกันไปหลายคนไม่มีที่พึ่งหลายคนหมดทางเยียวยารักษาถูกญาติพี่น้องนำมาทิ้งไว้แต่ตนเองก็ยินดีรับเข้ามาดูแลรักษาหมด โดยไม่ได้เลือกว่าจะเป็นใครขอเพียงแค่เป็นคนดีคือถ้าคนไหนมันแย่มากเราก็ยินดีที่จะให้พักที่นี่บางคนไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีที่อยู่เราก็ให้มาพักที่นี่จนกว่าหายจนกว่าทำงานได้ปกติไปใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไงคือเรานะ่ะไม่เลือกเลยนะบางคนมาไม่มีที่อยู่เราก็ให้อยู่เราไม่เคยเลือกปฏิบัติว่าเคสนี้ เทสนั้นจะต้องเป็นคนจนคนรวยขอให้เขามีสามัญสำนึกของการเป็นคนดีพอจากคนชั่วแต่ถ้าสำนึกแล้วว่าเป็นคนดีเราก็ช่วยหมอปลาได้พาทีมข่าวเดินสำรวจบ้านพักบริเวณโดยรอบซึ่งแบ่งเป็นหลายส่วนทั้งที่นอนโรงครัวเราพบว่าภายในบ้านมีคนป่วยด้วยโรคต่างๆตั้งแต่อาการหนักสุดเดินไม่ได้ บางก็มีอาการคล้ายคนป่วยทางจิตเดินไปเดินมาส่งเสียงโวยวายหลายคนที่ได้พูดคุยด้วยยอมรับว่าไม่มีเงินไปรักษาตัวเมื่อรู้ว่ามหาหมอปลาจะไม่ถูกทอดทิ้งจึงเดินทางมานอกจากนี้หมอปลายังเล่าว,ว่าตนเองไม่เคยคิดจะเปิดรับบริจาคเงินเพื่อนำมาช่วยเหลือโดยเงินส่วนใหญ่ที่นำมาช่วยในการดูแลก็เป็นเงินของน้ำฟ้าภรรยาที่ผ่านมา มีหลายคนอยากให้เปิดรับบริจาคแต่ก็ไม่ทำส่วนการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแต่ละครั้งทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวก็ไม่เคยเรียกรับเงินซึ่งผู้ที่อยากช่วยเหลือหากนำไปสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยก็จะรับไว้ทั้งนี้ผ่านมาการช่วยเหลือของหมอปลากลายเป็นข่าวโด่งดังแต่ละครั้งก็มีคนที่เห็นด้วยและวิพากษ์วิจารณ์โดยล่าสุดการเข้าไปช่วยเหลือ ผู้เข้ารับบำบัดยาเสพติดท,ที่วัดแห่งหนึ่งอเภอด่านมะขามเตี้ยจัังหวดกาญจานบุรีหลังรับการร้องขอจากสื่อมวลชนให้ช่วยลงไปตรวจสอบเนื่องจากพบว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานรวมถึงยังมีพฤติการพฤติกรรมที่เข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์เรียกรับเงินผลประโยชน์กักขังทรมานทำร้ายทุบตีไม่ต่างจากคุมนรก แต่สุดท้ายกลับถูกดำเนินคดีซึ่งยอมรับว่ารู้สึกจุกและท้อแท้ใจแต่อนาคตจากนี้ก็จะเดินหน้าช่วยเหลือผู้คนต่อไปก็คือท้องานนี้ถือว่าท้อมากเลยเพราะเราช่วยเหลือคนเบ็ดเสร็จ300กว่าชีวิตแล้วนะใช่ไหมที่เอาไปแอบไว้อีกนะ่ะเราสามารถเปิดโปงขบวนการก็เหมือนการฆ่ามนุษย์ได้ออกมาคือ แต่พอเราเจอแบบนี้นะ่ะเราจุก